สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube สวัสดีเพื่อนๆชาวนักเพลง และสวัสดีผู้ติดตามทุกท่านนะครับวันนี้ก็พามาชมนะครับผม หน่วยหนัง ห้าหน่วยนะครับ ห้าหน่วยที่ฉายที่วัด พุทธสมพรนะครับ วันนี้เป็นคืนที่ ที่สี่นะครับ น่าจะเป็นคืนที่สี่ ก็ผ่านมา สามคืนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับแต่ละหน่วยแต่ละหน่วย พอ สังเขปคร่าวๆนะครับ อันนี้เป็นหน่วยใดนะครับเดี๋ยวพาไปชมนะครับผม ตามนี้ อันนี้จอเล็กนะครับน่าจะจอแปดเมตรนะฮะ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดแปดเมตรนะครับผม ตู้เบสนะครับ ข้างละหนึ่งสองสามสี่หน้าเปิดใบเดียวนะครับข้างบน อันนี้ก็เบสเหมือนกันเนาะเออ นี่ครับโอ้เบสหนึ่งสองสามสี่ห้าสี่ตัวสี่ใบนะครับผม แล้วก็มีเสียงแหลมอยู่ข้างบนนะครับ อันนี้เป็นหน่วยของพันกรบุรีรัมย์นะครับ นิวมินิมินิ พันกรบุรีรัมย์ ตามนี้นะครับผม เป็นจอแรกนะครับที่อยู่ทางนี้ เราไปดูขุมพลังนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
เป็นเจ้าของหรือเปล่าครับ
ลูกพี่ไอ้
ไปไหน
ไปคุยกับพระอาจารย์ได้มาไทยอันนี้เลย
ถ่าย ถ่ายคลิปเกี่ยวกับ หนังกลางแปลงอ่ะเปิด
อ่า
นี่ครับโอ้โห หน้าทองเลยทีเดียว หน้าทองคาเบตนี่จ้ะ
กับ ทดจุดของมัน
อืมอันนี้เสียงกลางข้างบน
อ่า
โมฟีดเนาะ
อ่า
อืม
จุดของมัน
จุดของมันเลย
อืม
นี่นะครับเครื่องปรุงนะครับ
ไอ้เมื่อคืนเอาไอ้เครื่องใช้สำรองใช้แต่ตัวนั้นไอ้
อ๋ออันนี้เครื่องใช้รุ่นไหน
นี่
Epson ใช่ไหม
เก็บสันมันมีสองตัวอันนี้เอา
โอ้โอ้ Epson อยู่ข้างบนครับ
อ่า มันมีสำรองไว้
Epson หนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ อี สามแปด
ไอ้ตัวสำรองใช้
สามนะครับตัวสำรอง
มันต้องมีตัวสำรองตัว standby
ครับผม อืม อ่ะ อันนี้ อยู่ไหนครับ
อยู่ไอ้บ้านบูลำดวน
หน่วย บุลำดวน ตำบล
ไอ ในเมือง
บนในเมืองอำเภอเมืองเราเนาะ
ครับในเมืองเรา
อืม
อันนี้งาน
เสียดายเนาะ
มาช่วยพระอาจารย์เลย
ครับ
แกพาลูกพี่กำลังไปคุยกัน
แต่ แต่เบอร์โทรติดต่อก็ไม่รู้เนาะ
นะเบอร์โทรก็ก็รอแกมาก่อน
ครับผม
อ่า มีอะไรก็ไปใช้บริการได้ไม่เป็นไรหรอก
ครับผม
ราคาคุยกันง่าย
ครับคุณก็ง่ายเสียดายได้เบอร์โทรลงในคลิปได้เขาติดต่อ
แล้วแต่ อืม อ่า
<laughs> ไม่มีไม่เห็นนะครับผมก็ไม่เป็นไรครับ นี่ครับหน่วยแรก
นะ
พันกรบุรีรัมย์
ราคากันเองคุยกันง่าย
ครับ
อืม
วันนี้ลงจอจอจอใหญ่สุดเท่าไหร่ครับ
อะไรก็มาคุยกันเอา สิบเมตร
สิบเมตรอันนี้แปด
อันนี้จอแปดจอมีทั้งหมดเจ็ดจอสี่จอ
สี่จอ
จอสี่เมตรจอห้าเมตรแล้วจอหก
สี่เมตรห้าเมตร หก
จอสิบ
หก
มีทั้งหมดสิบสิบจอไออันนี้
เอออันนี้หกเนี่ย
หกเมตร
หกเมตรเนาะนึกว่าแปดเมตร
เจ็ดเมตรก็มีแล้วก็สิบเมตรก็มี
ครับอืม
อันนี้เอาเครื่องปรุงเหล็กมาช่วยมา
อืมช่วยงานหลวงปู่
เพราะว่ากลัวลมมันแรงไงเพราะว่าเราเล่นจอใหญ่ไม่ได้กลัวลมกระแสลมมันแรง
อืมอืมใช่ใช่ใช่
ช่วงนี้มันหน้าหน้ามันร้อนจัด
หน้าลมนะมันหน้าหนาวมันลมพอดี
หน้าลม
อ่าพยากรณ์ว่าฝนเสร็จแล้วมันก็จะหนาวพอดีลมพอดีเลย
อ่า พอดีตะกรวดเป็นอะไรมาเราไม่ทันไง
ใช่ อ่ะขอบคุณครับเดี๋ยวไปอีกจอ
ครับขอบคุณครับ อืมมีอะไรก็ติดต่อมาได้
ครับ ทางโน้นครับสามจอสี่จอนะครับทางโน้น นี่นะ หนึ่งสองสามสี่ อันนี้เป็นจอของ คงรู้จักดีนะครับหน่วยนี้ เป็นทีมงานอภินันท์นะครับอภินันท์ภาพยนตร์เป็นของเสียจุกนะครับ อาจจะเคยได้ชมไปหลายๆคลิปแล้ว คุณภาพดีนะฮะ แกไอ้เครื่องคุณภาพ จอสิบสี่เมตรนะครับจอสิบสี่เมตร แกไม่อยู่นะครับไม่รู้จะไปไหน พลังเสียงนะครับดูพลังเสียงก็เคยชมมาแล้วนะครับพลังเสียง ก็จะเป็นประดิษฐ์เจริญครับนาทอง นี่นะครับประดิษฐ์เจริญนาทองของแกของเสียจุกนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกท่อน อายะ ก็ดูเครื่องปรุงของอภินันท์ไปแล้วนะครับ ตามนี้นะฮะ ตู้ข้างละหกใบนะครับตู้ข้างละหกใบแล้วก็ฮอนปากกระโถน สามใบนะแล้วก็เสียงเสียงแหลมนะเสียงแหลม ก็สองกล่องนะครับ แต่กล่องแต่ละกล่องเกือบทุกหน่วยนะครับ จะใช้หกหกปากนะครับหกหัว เสียงแหลมนะครับหกหัว แต่หรือจะพอดีกับกับกล่องที่เขาทำนะครับ ก็เห็นขนาดนี้แล้วครับเกือบทุกเจ้าบางเจ้าก็เยอะกว่านี้ แต่ส่วนมากจะเห็นขนาดนี้นะครับ นี่นะฮะ เป็นโดยภาพรวมของหน่วย ทีมงานนะพี่งาน ภาพยนตร์นะครับอยู่บุรีรัมย์นะฮะ ทางไปบ้านยางนะครับ ก่อนถึงสามแยก ไฟแดงนะครับผม บ้านสโนนะอยู่บ้านสโน ตามนี้นะครับ ตู้เบสของเกนะครับ วันนี้ก็มาตั้งนานแล้วครับ หมดแต่นั่งคุยกับ ทีมงานแต่ละหน่วยนะฮะทีมงานแต่ละหน่วย ที่นั่งคุยกันอยู่ทางโน้นนะครับ ขึ้นจอ วันนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ถึงขึ้นจอหรือเปล่านะครับ แอดมินสงสัยจะไม่อยู่ถึงขึ้นจอก็มาถ่ายบรรยากาศแค่นี้ให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับ ก็เป็นงาน เขาเรียกว่างาน วันเกิดพูดง่ายๆเนาะ ของหลวงพ่อนะ พุทธสมพรนะครับจัดทุกปีนะปีที่แล้วผมก็มาถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ชม เหมือนกันนะครับ นี่เป็นของในส่วนของทีมงานอภินันท์ภาพยนตร์นะครับ ต่อไปก็เป็นหน่วยของแสงชัยนะฮะแสงชัย แสงชัยดิจิตอลฮะ น่าจะจอสิบเมตรนะครับ ช่วงเวลานี้ก็เจ้าของไม่รู้ไปไหนนะครับ ไม่เห็นนะฮะ <laughs> เดี๋ยวได้เวลาลองเสียง ตามนี้นะครับ ก็ดูหน้าตาก็ ใช้ได้นะครับของจอเพราะอะไร ใช้ได้อยู่ ดูสะอาดสะอ้านดีนะครับ นี่นะ สะอาดสะอ้านดี ตู้เบสนะครับ เบสน้ำเปิด สองใบนะอยู่ข้างบน ข้างล่างอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นของในส่วนไหนเบสกระแทกข้างหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะใช่อยู่ นั้นกลางแหลมอยู่ข้างบนครับสามใบ กลางแหลม ปากสิบสองสองใบแล้วก็เสียงแหลมอันหนึ่งนะตัวหนึ่งนะครับผมนี่ วงจอน่าจะสิบเมตรนะครับ เจ้าของเขาไม่รู้ไปไหนนะครับ นี่นะซ้ายขวาเหมือนกันเลยนะครับ ตู้ แต่มีไฟประดับนะครับไฟกระพริบหน้าตู้ไฟกระแทก อยู่หน้าตู้แล้วก็ข้าง ข้างจอนะครับ อยู่ข้างล่างนะฮะก็มี ไฟบนจอนะครับ หกเสา อันนี้มาดูกลางกลางวันนะกลางคืนน่าจะสวยนะครับแสงสีน่าจะสวย ตามนี้นะครับ ก็ดี ก็ผ่านมาแล้วสามจอนะครับจอแรกเป็นพันกรจอที่สองเป็นอภินันท์นะ นี่จอที่สามเป็นแสงชัยอินเตอร์แสงชัยดิจิตอลแล้วครับ แสงชัยดิจิตอล เจ้าของไม่อยู่นะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูเครื่องปรุงก่อนครับพอดีเขาใส่บันไดให้ขึ้น <laughs> นี่นะครับตามนี้ขึ้นมาเลยครับข้างบน ตามนี้นะฮะ power นะครับ power ตามนี้นะครับประดิษฐ์เจริญ อีพัน แอมฟีด นี่ตัวนึง อันนี้ก็ ตัวนะครับผม รองเสียง Equalizer นะครับ mix cross เป็นอนาล็อกนะครับผม ตามนี้ฮะ ดู ดูดูเครื่องเครื่องฉายนะครับก็จะเป็น Epson เหมือนกันนะครับอันนี้น่าจะชัดดี ไม่รู้กี่ลูเมนนะครับ Epson นะครับผม ดูไม่ได้หมดนะครับ แสงชัยนะครับดิจิตอล โอ้ตกเลย ตกของเขา เครื่องใช้ใหม่นะน่าจะใหม่ครับใหม่มากเลย ตามนี้นะฮะ จอที่สามครับดูดีครับ ใช้ได้ แสงชัยดิจิตอลฮะแสงชัยดิจิตอล ดับเบิลยู เอ็น Sound มีข้างบน ดับเบิลยู เอ็น Sound ดูข้างล่างครับ เป็นยังไงฮะ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับ โอ้ไฟยังเปิดอยู่นะครับยังไม่ได้ปิด เปิดอยู่นะครับผม สุดๆไปเลยนะครับ ทางโน้นอีกสองจอนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ บริเวณภายในวัดนะภายในงานนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับ แต่แต่ ปีนี้ ในงานคนอาจจะน้อยนะครับการค้าการขายร้านค้าก็น้อยนะครับอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ อะไรนะหัวเราะอะไรนะ ฮะ พูดด้วยมาหัวเราะ <laughs> นี่แกด้วยนั่นแหละแกเป็นพระเอกในในในนี่นี่
นู่นนู่นนู่น อืมหัวเราะ
ไม่ใช่ธรรมดาเนอะ
เป็นยังไงเนาะ
<laughs>
ไหนกันลงเฟซดูคือเก่า
ไม่ได้ลงลง YouTube ดิ
ลงยูทูบมา
<laughs>
เห็นเห็นทุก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 รายเลยเนี่ย
ดูละ มาชมกันต่อนะครับอีกหน่วยนะฮะหน่วยที่สี่นะครับหน่วยที่สี่ เมืองใหม่ภาพยนตร์นะฮะเมืองใหม่บิ๊กซีนีมา เป็นสูตรของ หน่วยมาจากช่องเจ็ด มืออาชีพนะครับบกสอำเภอสตึกนะ เมืองใหม่นี่ครับ ก็เคยได้ถ่ายให้พี่น้องเพื่อนๆได้ชมไปแล้วครับปีที่แล้วนะเมืองใหม่ โอ้เครื่องเสียงอยู่ข้างบนครับมีหน้าทองด้วย หลายรุ่นนะครับ จอสิบเมตรนะครับน่าจะเป็นจอสิบเมตร น้อยๆกระทัดรัดนะครับ น้อยๆกระทัดรัด เมืองใหม่บิ๊กซีนีมามืออาชีพนะครับบกสอำเภอสตึกนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้นะฮะ อันนี้เบส ข้างละสี่ใบนะครับเสียงกลางแหลมอยู่ข้างบนก็สองใบ เบสกระแทกข้างอย่างแน่นอน เดี๋ยวดูก่อนเดาๆก็โอ้ใช่ครับ เป็นเป็นตู้เบสของ handmade นะครับ น่าจะทำเองนะฮะ สวยครับ อ๋อ ปีนี้ไม่ได้เอารถถังมานะโอ้ลืมไปว่าเมืองใหม่เจ้าเจ้าแห่ง ตู้รถถังลืม นี่มากระแทกข้าง คือคือปีที่แล้วเมืองใหม่นี้ใช้ตู้รถถังนะครับตู้เบสรถถัง อันนี้ใช้ตู้สูตรนี้ครับ ไฟไฟหน้าจอใต้จอนะนี่ หน้าจอใต้จอ สวยๆนะครับ นี่ด้วย สุดๆไปเลยนะครับ จ่าย ไฟกระจายกงจักร <laughs> น่าจะใช่นะครับในอีกข้างนะครับผม เป็นตัวเบส เมืองใหม่ภาพยนตร์นะฮะ แต่ปีนี้ ไม่ได้เอาตู้รถถังมาหรืออาจจะเปลี่ยนใหม่หมดมั้ง ไม่แน่ใจเจ้าของก็ไม่อยู่นะครับ นี่ที่เด็ดครับผมที่เด็ดหน่วยนี้นะครับจำปีภาพยนตร์ ให้เสมาไปไหนล่ะ
พอไปพระอาจารย์อยู่
โอ้นี่นี่ก็เจ้าของครับเป็นแฟนเนาะจะ คุ้นเคยกันดีนะครับถ่ายให้ลง ดูหลายงานนะครับผม อ่านี่ครับผม ติดต่อได้นะครับ เนี่ยจอขึ้นแล้วไม่มีการลงนะครับจอของเสียหมา ขึ้นแล้วไม่ต้องลง <laughs> โอ้ตุเบด โอ้พี่เสือก็ว่าอย่างนั้น <laughs> สุดใดนี่ตามนี้นะครับไม่พัฒนานะฮะตู้เบสของแก เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม บนสองแล้ว นี่นะครับจำปี ที่เด็ด ของงานนี้นะฮะ จำปีภาพยนตร์ฮะก็เคยลงกับ ช่องของวินัยสุทธิก็หลายคลิปอยู่นะครับ เบอร์โทรนี้จริงหรือเปล่านี่ ไม่หลอกหรอกเนาะ สนใจติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สาม ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง สี่ เก้า นะครับจำปีภาพยนตร์อำเภอแคนดงนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย จอจักเม็ดนี่หกเม็ดบ่
หกเมตรอ่ะ หกเมตร
ขึ้นแล้วไม่ลง
เมตรสิบเมตร
อ๋อ
จะทำสองเมตรอยู่
โอ้โหนี่เริ่มยิ่งใหญ่แล้วขึ้นแล้วไม่ลงนะฮะจอนี้ ไม่ต้องพับ <laughs> เสียดายเสียมาไม่อยู่นะดีเจนะดีเจ ก็พาชมบรรยากาศโดยรวมนะครับ นี่นะครับจำปีอันนี้ก็มาถ่าย รวมด้วยช่วยกันนะครับ ถ่ายรวมเลยไม่แยกนะครับ นี่ฮะ ตามนี้นะครับ แล้วก็มา ดูพลังเสียงนะครับของเสียมานะครับผม ไม่ได้ถ่ายรถหน่วยให้พี่น้องได้ดูรถหน่วยไม่รู้อยู่ไหนครับ ว้า ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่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  ตามนี้นะครับ ของเก อืม เย่เย่เย่ พัฒนาขึ้นนะครับ โอ้โหสุดยอดสุดยอด อันนี้อะไรเอาไว้ก่อนสงสัย ตะวันจะตกดินแล้วนะครับ แต่น่าจะไม่ได้ฟังช่วงลองเสียงนะครับ จะกลับบ้านก่อนนะครับผมแอดมิน ครับขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับกับช่องวินัยสุทธินะครับผมช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe กับช่องวินัยสุทธิด้วยนะครับอย่าลืมนะติดตาม กดกระดิ่งด้วย ติดตามเยอะๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม หนังห้าจอนะฮะสวัสดีครับ นู่นอีกจออยู่นู่น